คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ เวลาที่เรามั่นใจในความคิดของตัวเองมากๆ มั่นใจว่าเราถูกที่สุด เราเก่งที่สุด จนรู้สึกว่าไม่มีใครในโลกนี้จะมาสอนหรือมาแย้งเราได้ ความรู้สึกแบบนั้นมันเหมือนจะเป็นความภาคภูมิใจใช่ไหมครับ แต่ลึกลงไปมันหนักอึ้ง เหมือนเรากำลังแบกก้อนหินก้อนใหญ่เอาไว้โดยไม่รู้ตัว เรื่องราวในวันนี้จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคพุทธกาล ไปพบกับชายผู้หนึ่งที่ไม่ได้แบกแค่ก้อนหินทางความคิด แต่เขาถึงกับต้องเอาแผ่นเหล็กมารัดท้องเอาไว้ เพราะกลัวว่าความฉลาดรอบรู้ของเขาจะดันจนท้องแตกตาย ชายผู้นี้คือนักโต้วาทีไร้พ่าย ผู้ที่ประกาศก้องว่า แม้แต่เสาหินที่ไม่มีชีวิต หากได้ฟังเขาพูดก็ยังต้องสั่นสะเทือน แล้วนับประสาอะไรกับมนุษย์เดินดิน หรือแม้แต่พระพุทธเจ้า ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่พื้นที่แห่งความสบายใจ ในรายการเล่าธรรมนำทาง พอดแคสต์ ช่องที่จะเปลี่ยนเรื่องธรรมะที่ดูเหมือนยาก ให้กลายเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุก ฟังเพลิน เหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง พร้อมนำแสงสว่างแห่งปัญญาจากอดีต มาปัดเป่าความขุ่นมัวในใจคุณ ให้พบกับทางออกที่สงบเย็น วันนี้เราจะไปเกาะขอบเวทีการประลองปัญญาครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่าง สัจจกนิครนถ์ ปราชญ์ผู้ทรนงตน กับพระพุทธเจ้า มหาบุรุษผู้เป็นดั่งความเงียบสงบกลางพายุ มาดูกันครับว่าเมื่อทิฐิมานะที่แข็งแกร่งที่สุด มาปะทะกับความจริงที่บริสุทธิ์ที่สุด ผลลัพธ์จะลงเอยอย่างไร และชัยชนะที่แท้จริง คือการเอาชนะใครกันแน่ ปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ แล้วปล่อยใจไปกับเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยครับ ย้อนกลับไปณนครเวสาลี ดินแดนที่รุ่งเรือง และคลาคล่ำไปด้วยนักปราชญ์ราชบัณฑิต บรรยากาศในเมืองเต็มไปด้วยการถกเถียงแลกเปลี่ยนปรัชญาความรู้ เปรียบเสมือนสนามประลองทางความคิดที่ไม่มีวันหลับไหล ท่ามกลางผู้คนมากมาย มีบุรุษผู้หนึ่ง เดินกรีดกรายมาโดยท่วงท่าที่สง่างาม แต่แฝงไว้ด้วยความโอหัง เขาชื่อว่า สัจจนิครนถ์ ลองจินตนาการภาพชายหนุ่ม รูปร่างสันทัด แววตาเป็นประกายกล้าแข็งดังเหล็กกล้า ที่เอวของเขานั้นแปลกประหลาดกว่าใคร เพราะเขาสวมแผ่นโลหะรัดหน้าท้องเอาไว้แน่นหนาตลอดเวลา ไม่ใช่เพื่อเป็นเกราะป้องกันอาวุธ แต่เขาบอกใครต่อใครว่า ปัญญาของข้านั้นมีมากเกินไป หากไม่รัดไว้ ท้องของข้าคงจะต้องระเบิดแตกออกมาเป็นแน่ สัจจนิครนถ์ไม่ได้เก่งแค่คำคุยครับ พื้นเพของเขานั้นไม่ธรรมดา เขาเกิดมาในตระกูลที่พ่อและแม่ ต่างเป็นนักโต้วาทีขั้นเทพ เรียกว่าเก่งเจอกับเก่ง จนมาแต่งงานกัน ลูกที่ออกมาจึงเปี่ยมไปด้วยสายเลือดแห่งนักสู้ทางวาจา เขาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ จนแตกฉาน ทั้งประวัติศาสตร์ ปรัชญา และดาราศาสตร์ เขาเดินทางไปทั่วแผ่นดิน ไล่ต้อนเจ้าลัทธิต่างๆ ด้วยคำถามที่คมกริบ จนไม่มีใครตอบได้ แม้แต่ครูทั้งหกที่โด่งดังในยุคนั้น ก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับฝีปากของเขา แต่ทว่า ภายใต้เกียรติยศและเสียงปรบมือที่กึกก้อง ใจของสัจจนิครนถ์กลับไม่เคยพบกับความสงบที่แท้จริง เขาเหมือนคนที่ดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายกระหาย ยิ่งชนะ เขาก็ยิ่งอยากเอาชนะ ยิ่งมีคนยกย่อง อัตตา หรือตัวตนของเขาก็ยิ่งพองโตขึ้นเรื่อยๆ จนคับอกคับใจ เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่า ตัวกูของกูนี่แหละ คือความจริงสูงสุด ขันธ์ 5 ร่างกายและจิตใจนี้ คือตัวตนที่เที่ยงแท้ที่เราควบคุมได้ ใครจะมาบอกว่าไม่ใช่ เขาไม่ยอม จนกระทั่งวันหนึ่ง ชะตาฟ้าลิขิตให้เขาได้ยินชื่อของสมณะผู้หนึ่ง ที่ผู้คนต่างร่ำลือกันว่า เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง นามว่า พระสมณะโคดม เช้าตรู่วันหนึ่งที่อากาศสดใส ขณะที่สัจจกะนิครนถ์กำลังเดินทอดน่องด้วยความมาดมั่นในเมืองเวสาลี สายตาของเขาก็เหลียบไปเห็นสมณะรูปหนึ่งกำลังเดินบิณฑบาตด้วยกิริยาที่สงบสำรวม แตกต่างจากนักบวชทั่วไปที่เขารู้จัก สมณะรูปนั้นคือพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ผู้เป็นพระอรหันตสาวกองค์แรกๆของพระพุทธเจ้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตามประสาคนชอบถกเถียง สัจจกะนิครนถ์จึงเดินเข้าไปดักหน้า แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่วางอำนาจนิดๆว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ พระศาสดาของท่านสอนเรื่องอะไร แนะนำสาวกอย่างไร พระอัสสชิหยุดเดิน เงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตาและว่างเปล่าจากตัวตน ก่อนจะตอบสั้นๆ แต่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงหัวใจคนฟังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ทั้งหมดนี้ไม่เที่ยง เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทันทีที่ได้ยินคำว่า อนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ไฟแห่งโทสะก็ลุกโชนขึ้นในใจของสัจจกนิครนถ์ มันเหมือนมีใครเอาน้ำร้อนมาสาดใส่หน้า เพราะสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต คืออัตตา คือความมีตัวตนที่ยิ่งใหญ่ คำสอนนี้มันกำลังดูถูกภูมิปัญญาของเขาชัดๆ เขาอุทานออกมาด้วยความไม่พอใจ โอ้โห นี่เรามาได้ยินความเห็นที่เลวทรามจริงๆ พระโคดมสอนแบบนี้ได้อย่างไร ต้องกำจัดความเห็นผิดนี้เสียให้สิ้นซาก ด้วยความมั่นใจที่ล้นปรี สัจจกนิครนถ์รีบตรงดิ่งไปที่สภาของเหล่ากษัตริย์ลิชวี ประกาศก้องต่อหน้าฝูงชนว่า วันนี้ข้าจะไปโต้วาทีกับพระสมณะโคดม ข้าจะจับท่านเหวี่ยงไปมา เหมือนคนจับขนแกะฟาด หรือเหมือนช้างศึกที่สะบัดกอหญ้าให้กระจุยกระจาย ขอเชิญพวกท่านทั้งหลาย จงตามไปดูชัยชนะของข้าเถิด ขบวนของสัจจกนิครนถ์และเหล่ากษัตริย์ลิชวีนับร้อย จึงมุ่งหน้าสู่ป่ามหาวัน ด้วยเสียงอึกทึกครึกโครม หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปเชือดพระพุทธเจ้าด้วยขมปาก หารู้ไม่ว่าเขากำลังเดินเข้าสู่เวทีที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อขบวนของสัจจกนิครนถ์มาถึงป่ามหาวัน ภาพที่ปรากฏแก่สายตาช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ฝั่งหนึ่งคือกลุ่มคนจำนวนมากที่ส่งเสียงอื้ออึงด้วยความตื่นเต้น แต่อีกฝั่งหนึ่ง ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่อย่างสงบงาม พระพักตร์ของพระองค์เรียบเฉย ดุจผิวน้ำที่ไร้ระลอกคลื่น ไม่หวั่นไหวต่อพายุอารมณ์ที่กำลังพัดเข้ามา สัจจกนิครนถ์เดินตรงเข้าไปหาพระพุทธองค์ แล้วเปิดฉากการสนทนาทันที ไม่มีการอ้อมค้อม เขาถามย้ำถึงสิ่งที่พระองค์สอนสาวก และเมื่อได้รับคำยืนยันเรื่องอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตน เขาก็หัวเราะในลำคอ พร้อมงัดไม้ตายทางความคิดออกมาโต้แย้งทันที ท่านพระโคดม ฟังข้านะ สัจจกนิครนถ์เริ่มสาธยายด้วยความมั่นใจ ธรรมดาพืชพันธุ์ทั้งหลายจะเจริญงอกงามได้ก็ต้องอาศัยแผ่นดินเป็นที่ตั้ง ฉันใด มนุษย์เราก็เหมือนกัน รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ นี่แหละคือตัวตนของเรา เราต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เพื่อทำบุญหรือทำบาป มันคือฐานที่มั่นที่เที่ยงแท้ คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ สัจจกนิครนถ์กำลังใช้ตรรกะที่ดูเหมือนจะฟังขึ้น เปรียบเทียบร่างกายและจิตใจเหมือนผืนดินที่มั่นคง เป็นรากฐานของชีวิต เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่า ขันธ์ 5 นี้คือของฉัน คือตัวฉัน เป็นก้อนทิฐิที่แข็งแกร่ง ประดุจกำแพงหินที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องอีโก้ของตัวเอง พระพุทธองค์ทรงรับฟังอย่างตั้งใจ ไม่ทรงขัดจังหวะแม้แต่น้อย เมื่อสัจจกนิครนถ์พูดจบ พระองค์เพียงตรัสถามย้ำเบาๆว่า ท่านสัจจกะ ท่านยืนยันเช่นนั้นหรือว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ คือตัวตนของท่าน สัจจกนิครนถ์ตอบรับเสียงดังฟังชัด ท่ามกลางเสียงสนับสนุนของเหล่าลิชวีที่ล้อมรอบ การตอบรับนั้นเปรียบเสมือนการที่ปลาฮุบเหยื่อโดยไม่รู้ตัว เพราะพระพุทธองค์ไม่ได้จะทรงสู้ด้วยการโต้เถียงแบบเอาเป็นเอาตาย แต่ทรงกำลังจะวางกับดักแห่งความจริง ที่สัจจกนิครนถ์ไม่มีวันหนีพ้น บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเปลี่ยนวิธีการสนทนา พระองค์ไม่ทรงใช้ทฤษฎีซับซ้อนมาหักล้าง แต่ทรงเลือกใช้ความจริงที่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ พระองค์ทรงยกตัวอย่างเรื่องอำนาจขึ้นมาเปรียบเทียบ ดูก่อนอคิเวสนะ พระพุทธองค์ทรงเรียกชื่อโคตรของสัจจกะอย่างให้เกียรติ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรู พระองค์ย่อมมีอำนาจสิทธิขาดในราชอาณาจักรใช่หรือไม่ จะสั่งประหารใคร จะริบทรัพย์ใคร หรือจะเนรเทศใคร ก็ย่อมทำได้ตามพระราชประสงค์ ใช่ไหม สัจจกนิครนถ์ตอบรับทันที ย่อมใช่ พระองค์ย่อมมีอำนาจเช่นนั้น เมื่อปลาติดเบ็ดแล้ว พระพุทธองค์จึงกระตุกสายเบ็ดด้วยคำถามที่คมกริบที่สุดในประวัติศาสตร์การโต้วาที ถ้าเช่นนั้น ที่ท่านกล่าวว่า รูป ร่างกาย เป็นตัวตนของท่าน ท่านมีอำนาจสั่งรูปของท่านได้หรือไม่ ว่าจงสวยงามอย่างนี้เถิด อย่าเหี่ยวย่นอย่างนั้นเลย จงแข็งแรงตลอดกาล อย่าเจ็บป่วยเลย ท่านสั่งมันได้ดั่งใจ เหมือนพระราชาสั่งราษฎรหรือไม่ ฉับพลันนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วป่ามหาวัน สัจจกนิครนถ์ชะงักกึก คำถามนี้เหมือนลูกศรที่พุ่งทะลุเกราะป้องกันของเขาเข้าไปปักกลางใจ ความจริงกระแทกหน้าเขาอย่างจัง เพราะความจริงคือ เขาสั่งผมไม่ให้งอกไม่ได้ เขาสั่งผิวไม่ให้เหี่ยวไม่ได้ เขาควบคุมร่างกายนี้ไม่ได้จริงๆ สัจจกนิครนถ์นิ่งเงียบ พูดไม่ออก เขาอึ้งไปพักใหญ่ เพราะถ้าตอบว่าสั่งได้ ก็จะเป็นการโกหกคำโตที่ใครๆก็ดูออก แต่ถ้าตอบว่า สั่งไม่ได้ ทฤษฎีที่เขายึดถือมาทั้งชีวิตว่า นี่คือตัวกูของกู ก็จะพังทลายลงทันที
พระพุทธองค์ทรงถามซ้ำเป็นครั้งที่สอง สัจจกนิครนถ์ก็ยังคงปิดปากเงียบ เหงื่อการเริ่มไหลซึมออกมาตามไรผม ความมั่นใจที่เคยมี เริ่มละลายหายไปเหมือนเทียนที่ถูกไฟลน พระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนด้วยพระสุรเสียงที่เข้มงวดขึ้นว่า อัคคิเวสนะ การนี้ไม่ใช่การที่ควรนิ่งเงียบ หากถูกตถาคตถามปัญหาที่ชอบด้วยเหตุผลถึงสามครั้ง แล้วยังไม่ตอบ ศีรษะของผู้นั้นจะแตกออกเป็นเจ็ดเสียง ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง ปาฏิหาริย์ทางจิตวิญญาณก็บังเกิดขึ้น ในสายตาของสัจจกนิครนถ์และพระพุทธองค์เท่านั้นที่เห็น ท้าววชิรปาณี หรือท้าวสักกะเทวราช ปรากฏกายขึ้นลอยอยู่กลางอากาศ ในมือถือวชิราวุธ หรือกระบองเพชรที่มีไฟลุกโชนโชติช่วง ทำท่าง้างจะฟาดลงมา หากเขาไม่ยอมพูดความจริง ภาพยักษ์ถือกระบองไฟที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้สัจจกนิครนถ์ขนลุกซู่ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ความทรนงตนที่เคยมีหายวับไปกับตา เขารีบหันไปหาพระพุทธเจ้าเพื่อขอที่พึ่ง ท่านพระโคดม ถามเถิด ข้าพเจ้าจะตอบแล้ว เมื่อทิฏฐิพังทลาย ความจริงจึงปรากฏ พระพุทธองค์ทรงถามย้ำอีกครั้ง ท่านมีอำนาจเหนือร่างกายนี้ บังคับให้เป็นไปตามใจปรารถนาได้หรือไม่ สัจจกนิครนถ์ตอบเสียงสั่นเครือว่า ไม่อาจทำได้เลยพระพุทธเจ้าข้า สิ้นคำตอบนั้น พระพุทธองค์จึงทรงนำทางเขาต่อด้วยปัญญา สิ่งใดที่ท่านควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์พระเจ้าข้า และสิ่งใดที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะยึดถือว่า นั่นเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระเจ้าข้า ณ เวลานั้น ผู้คนทั้งหลายได้เห็นภาพที่น่าตะลึงตา บุรุษผู้เคยคุยโวว่าจะทำให้อีกฝ่ายเหงื่อตก บัดนี้เหงื่อจากหน้าผากของสัจจกนิครนถ์ไหลโสมกาย จนเปียกชุ่มผ้าห่ม แล้วหยดติ๋งติ๋งลงสู่พื้นดิน ร่างกายเขาสั่นเทาเหมือนลูกนกตกน้ำ ในขณะที่พระพุทธเจ้า พระวรกายสงบนิ่ง ไม่มีเหงื่อแม้แต่หยดเดียว นี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ในการโต้วาที แต่มันคือการพังทลายของตัวกูของกูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นศิษย์ในอนาคต
คุณผู้ฟังครับ นาทีนั้นบรรยากาศในป่ามหาวันเงียบกริบจนได้ยินเสียงใบไม้ไหว สัจจกะนิครนถ์นั่งคอตก หมดสภาพนักโต้วาทีผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นตัวตนอันแข็งแกร่ง ถูกความจริงกระเทาะเปลือกออกจนไม่เหลือชิ้นดี เพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น พระพุทธองค์ได้ตรัสอุปมาเปรียบเทียบที่แสบสันแต่ลึกซึ้งว่า วาทะของสัจจกะนิครนถ์นั้น เปรียบเสมือนบุรุษที่ต้องการแก่นไม้ จึงถือขวานเข้าไปในป่า เจอต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่ง เขาฟันที่โคนตัดที่ยอด แล้วลอกกาบออกทีละชั้นชั้น หวังจะเจอแก่นแข็งๆข้างใน แต่คุณผู้ฟังก็ทราบใช่ไหมครับว่า ต้นกล้วยนั้นไม่มีแก่น ยิ่งลอกก็ยิ่งเจอแต่ความว่างเปล่า ทฤษฎีเรื่องอัตตาของเขาก็เช่นกัน ลอกเข้าไปดูจริงๆแล้ว มันไม่มีแก่นสาร มีแต่ความว่างเปล่า หาตัวตนจริงๆไม่เจอเลย ในขณะเดียวกัน หนึ่งในกษัตริย์ลิชวี นามว่าทุมมุขะ ที่นั่งฟังอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาซ้ำเติม ในทางธรรมะเปรียบเทียบ โดยเปรียบสัจจกะนิครนถ์ว่าเหมือนปูในบ่อน้ำที่ถูกเด็กชาวบ้านจับขึ้นมา แล้วเด็ดก้ามซ้าย เด็ดก้ามขวา จนหมดฤทธิ์ จะกลับลงน้ำก็ไม่ได้ จะสู้ก็ไม่ได้ นอนดิ้นพลัดพรากอยู่อย่างนั้น วันนี้สัจจกะนิครนถ์ก็เหมือนปูที่ถูกพระพุทธองค์หักก้ามแห่งทิฏฐิจนหมดสิ้น ไม่สามารถชูคอไปท้าทายใครได้อีกต่อไป ภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูสง่างาม เข้มขลังด้วยแผ่นเหล็กรัดท้อง บัดนี้กลายเป็นเพียงชายผู้พ่ายแพ้ต่อสัจธรรม เหงื่อที่ไหลหยดลงพื้น คือเครื่องยืนยันว่า ตัวกูของกูที่เขาแบกไว้มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน และเมื่อวางลงได้ แม้จะเจ็บปวดที่อัตตาพังทลาย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความเบาสบายที่แท้จริง
แต่เชื่อไหมครับว่า ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้กลับกลายเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตของสัจจกะนิครนถ์ เพราะแทนที่เขาจะโกรธแค้น หรือเดินหนีด้วยความอับอาย เขากลับแสดงสปิริตที่น่าทึ่ง คือการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ท้าทาย กลายเป็นผู้ใฝ่รู้ในทันที เขาสั่งให้เหล่าลิชวี ที่กำลังส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เงียบเสียงลง แล้วหันไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ด้วยความเคารพจากใจจริง ไม่ใช่เพื่อลองภูมิอีกต่อไป แต่เพื่อหาทางออกให้ชีวิต เขาถามคำถามสำคัญสองข้อ ที่สะท้อนว่า เขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างแล้วคำถามแรก เขาถามว่าทำอย่างไร สาวกของพระองค์จึงจะข้ามพ้นความสงสัย หมดความแคลงใจ และไม่ต้องคอยเชื่อตามคำบอกเล่าของคนอื่นอีก พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยหลักการที่ชัดเจนว่า สาวกผู้นั้นต้องเห็นเบญจขันธ์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา และไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยใจตนเองแบบนี้แล้ว ความสงสัยทั้งหลายก็จะมลายหายไปเอง โดยไม่ต้องไปถามใคร คำถามที่สองลึกซึ้งยิ่งกว่า แล้วทำอย่างไร ภิกษุจึงจะเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์ คำตอบของพระพุทธองค์นั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง คือการจิตหลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเห็นความจริงของขันธ์ห้าแล้ว ก็แค่ปล่อย และวาง ไม่เข้าไปยึดถือแบกหามเอาไว้ จิตก็จะบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง คุณผู้ฟังเห็นกราฟชีวิตของเขาไหมครับ จากจุดที่พีคสุดของความหลงตัวเอง ดิ่งลงสู่ความพ่ายแพ้ และตอนนี้ เขากำลังไต่ระดับขึ้นสู่ยอดเขาแห่งปัญญาลูกใหม่ ที่สูงและสวยงามกว่าเดิมมาก
เมื่อปมในใจถูกคลี่คลาย ความศรัทธาในรสพระธรรมก็บังเกิดขึ้น สัจจกนิครนถ์จึงได้กระทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือการทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่อารามของตนในวันรุ่งขึ้น การนิมนต์ครั้งนี้มีความหมายมากนะครับ เพราะมันคือการประกาศยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าอย่างเป็นทางการต่อหน้าสาธารณชน แต่เรื่องราวยังมีความย้อนแย้งที่น่าสนใจแทรกอยู่ครับ ในงานถวายทานวันนั้น ชาวลิชวีที่เป็นกองเชียร์ซึ่งไม่ได้บรรลุอะไรเลย เป็นผู้นำอาหารมาให้สัจจกนิครนถวายพระ แต่พระพุทธองค์กลับตรัสสอนเรื่องผลแห่งทานที่ทำเอาทุกคนต้องฉุกคิด พระองค์ตรัสว่า ชาวลิชวีทั้งหลาย พวกท่านถวายของแก่สัจจกนิครนถ์ผู้ที่ยังมีกิเลส ยังมีราคะ โทสะ โมหะ บุญที่ท่านได้ย่อมมีอานิสงส์ระดับหนึ่ง แต่ดูสัจจกนิครนถ์สิ แม้เขาจะเป็นผู้แพ้ในการโต้วาที แต่เขากลับเป็นผู้ถวายทานแด่พระตถาคต ผู้สิ้นกิเลสแล้ว เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นบุญของสัจจกนิครนถ์ในวันนี้จึงมีผลมากกว่าพวกท่านนัก พระพุทธองค์ทรงกำลังสอนเรื่องเนื้อนาบุญ ครับว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในนาที่ดี ย่อมให้ผลผลิตที่งดงามกว่า สัจจกนิครนถ์แม้จะเคยมีความเห็นผิด แต่เมื่อเขาหันมาทำความดีกับผู้บริสุทธิ์ ผลแห่งกรรมดีนั้นย่อมยิ่งใหญ่มหาศาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้ ที่จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปอีกยาวนาน
คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวในวันนั้นอาจจบลงที่สัจจกานิครนถ์ยอมจำนน แต่ชัยชนะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ไม่ได้อยู่ที่การทำให้อีกฝ่ายหน้าแตก หรืออับอายขายหน้าครับ แต่คือการวางแผนระยะยาวที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ ในคัมภีร์ระบุไว้อย่างน่าทึ่งครับว่า พระพุทธองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าในชาตินี้ สัจจกนิครนถ์อาจจะยังไม่พร้อมที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ที่พระองค์ทรงยอมเสียเวลามาโต้วาทีด้วย ก็เพื่อหวังจะปลูกวาสนาบารมี หรือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาลงในจิตใจของเขา เปรียบเหมือนชาวสวนที่หย่นเมล็ดพันธุ์ดีลงในดิน แม้วันนี้จะยังไม่เห็นต้นกล้า แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่แน่นอน และก็เป็นจริงดั่งพุทธวิสัยครับ เพราะในอีกประมาณ สองร้อย ปีต่อมา หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว จิตดวงนี้ของสัจจกนิครนถ์ได้ไปเกิดใหม่ที่เกาะลังกา และได้ออกบวชเป็นพระภิกษุ ในชื่อพระกาลพุทธรักขิตะ ท่านได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์ ตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้สำเร็จ
นี่แหละครับ คือผลพวงจากการที่พระพุทธองค์ทรงช่วยหักทิฐิให้เขาในวันนั้น คุณผู้ฟังครับ ลองย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเองกันบ้างไหมครับ ในชีวิตจริง เราอาจจะไม่ได้เอาแผ่นเหล็กมารัดท้องเหมือนสัจจกนิครนถ์แต่เราอาจกำลังรัดรึงใจตัวเองไว้ด้วยเข็มขัดแห่งอัตตาอยู่หรือเปล่า เราชอบคิดว่า เราเก่ง เราแน่ เราควบคุมทุกอย่างได้ เราอยากให้คนรักเป็นดั่งใจ อยากให้งานเป็นไปตามแผน อยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บ แต่พอความจริงไม่เป็นอย่างที่คิด เราก็ทุกข์ เราก็ดิ้นรน เหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบ เรื่องราวของสัจจกนิครนถ์สอนให้เรารู้ว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีอำนาจควบคุม แต่มันเกิดจากการที่เราหลงผิดคิดว่า เราควบคุมมันได้ต่างหาก ลองปลดเข็มขัดเหล็กเส้นนั้นออกดูสิครับ ยอมรับความจริงว่า ธรรมชาติเขามีหน้าที่เปลี่ยนแปลง ร่างกายเขามีหน้าที่เสื่อมสลาย จิตใจเขามีหน้าที่เกิดดับ หน้าที่ของเราไม่ใช่ไปสั่งเขา แต่แค่รู้และดูเขาทำงานด้วยใจที่ปล่อยวาง เมื่อวางลงได้ ใจก็จะเบา และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเราในวันนี้นะครับ หวังว่าเรื่องเล่าธรรมะฟังสบาย ได้ข้อคิดสะกิดใจแบบนี้ จะเป็นเพื่อนทางปัญญาที่ช่วยให้คุณวางของหนักในใจลงได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเรื่องเล่าธรรมะฟังสบาย ได้ข้อคิดสะกิดใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการ เล่าธรรมนำทางพอดแคสต์เอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเรียนรู้ความจริงของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ